สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ มื้อเที่ยงเด้อจ้าแม่ยาเพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็สิมีซุปอ่ามะแป๊บเนาะซุปถั่วแป๊บใส่นางหมูเด้อจ้า ซุปหรือตำคนคนอีสานคนยังก็เอิ้นซุปเนาะอันนี้คือ หมกถั่วหมกถั่วเน่า หมกถั่วเน่าหรือหมกอ่าหมกถั่วแตเด้อจ้า ถั่วแตหรือถั่วเน่าจ้านี่จ้ะนี่ กินนำกันเด้อจ้านี่จ้ะ หืมกินกินดีเด้อจ้ากินหอมห่วยๆเลย จ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าอันนี้เป็น ข้าวสวยเด้อจ้า อันนี้ข้าวสวยข้าวเที่ยง เนี่ยจ้ะมาชิมเดี๋ยวมาชิมข้องโป๊ดก่อนอันนี้คือข้องโป๊ดข้องมักเด้อ หมกถั่วเน่า หมกถั่วเน่าหรือหมกถั่วแตะเนี่ย อืมอืม แบบคือเก่า อันนี้คือ ข้องมัก มีงานเพิ่นรู้ใจ ว่างกะ ว่างยามไหนเพิ่นก็เฮ็ดสู่กินเด้อจ้าขอให้บอกอันเนี้ย เมนูนี้ขอให้บอกแต่ว่า ไก่ซิเบิดละมักถั่วเนี่ย ซื้อมาไว้ไก่อีเบิดละมักถั่วมักถั่วแตะ อืม แต่ ถึงกับผัก อืม ใช้เวลามักโดนหลายมื้อ อืมอันนี้ ซุปมักถั่วแป๊บ ซุปถั่วแปบซุปบักแป๊บ ใส่นางหมูด้วยจ้าวันนี้ อืม หอมหมาครับ อืม ผักกับก็จะมี ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวกะหล่ำปีกะหล่ำสดแล้วก็อันนี้ ผักสลัดผักกินหลี อันเนี้ยกรอบอร่อย แล้วก็ผักสี อืม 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 จ้ะอืม แซ่บอันนี้หอมหอมมากๆหอมงา หอมผักชีหอมงา งางูกับอีกกึบกึบนึบนึบ อันนี้ก็จะเป็น กินไหม ใครบออ่าอย่างบ่ทันได้ลองเปิดใจลองเปิดใจดูด้วยจ้าหมกถั่วเน่าหมกถั่วแตะ อันนี้ก็ เขาสิว่ามันเหม็นเนาะแต่มันนัวอืม เพราะมันแล้วแต่คนมักเนาะอันเนี้ยแต่ว่า ต้องมักเมโฟกัสแม่โฟกัสมัก เป็นกะเพราที่มักเลยล่ะ อืม คุยเลย อืม อืม กับผักสดๆครับ อันนี้ก็ไปกินโดนละ กินแต่อ่า ไปกินแต่ซุปบักถั่วฝักยาวเนาะ พอดีซื้อเพิ่นมามักถั่วแป๊บเห็นเพิ่นเก็บอยู่ก็เลยขอซื้อเพิ่นมา เลยบอกมายาว่า อืม หนูอยากกิน ซุปบักถั่วแป๊บ เฮ็ดเฮ็ดซุปกินเด้อ มื้อนี้เฮ็ดหมกถั่วแต้แล้วนึกว่าอันนี้เฮ็ดมื้ออื่น เฮ็ดให้กินมื้อเดียวกันเลยหืมคักบ่ ของเขาหลายกว่าเก่า อืม คุยคำใหญ่ๆเด้อจ้าบ่ต้องบ่ต้องยอมมันลด แซ่บมันไง หอมงา งากับเพิ่นปลูกเอง อืม อืม นั่นแหละ อาหารบ้านๆ อาหารบ้านๆแต่เปลืองข้าว อืม ถ้าเจอกับเขาอย่างนี้กินข้าวได้แห้ง อืม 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 ย่างหอมๆหอมใบตองเนี่ย ผักชีลาว อืม เฮ้ยยามใดก็แซ่บทุกอย่างเนี่ยเมนูเนี้ย อันนี้ก็แซ่บนี่หอมนี่หอมงาจังแซ่บ ถั่วแปบ มักแป๊บ อืม มาเด้อจ้า ใครอยากมากินข้าวสวยใครอยากมากินข้าวงายมากินข้าวนำกันเด้อจ้า ไม่โฟกัสกะ นี่แหละ ข้าวเช้าข้าวเที่ยง รวมกันเลย อืม อืม นัว อืม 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 แซ่บ กับข้าวแบบนี้ถูกปากแหง ถูกปากหลาย อืม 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 อืมหนังหมูหนังหมู อืม อืม แซ่บ อืม นี่ละจ้า หมกถั่วแต้ ของมักของชอบ เหม็นเหม็นนัวนัวอืม คนที่บ่กินเขาก็จะว่ามันเหม็นเนาะไอ้มันไม่หรอก ถ้าว่ามันกับบ่แซ่บมันก็แต่ อืม อันเนี้ย กินบ่หมด เอาไปแช่ตู้เย็นหรือไปฟรีซไว้เมื่อพอแต่ เวลา จะเอามากินเราก็เอามาย่างใหม่ เพราะว่ามันสุกมาแล้วอืม อืม เจริญอาหาร กินข้าวแซ่บแห้ง อืม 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 อืมกินพอแต่ก็หมดหมก บ่ธรรมดาแล้วเนี่ย อืม มันก็อร่อยนะ กินเล่นก็ได้กับข้าวก็ดี อืม สุก อืม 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 ด้วยคำใหญ่ๆกินกับผักอืม อืม อร่อย อืม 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 อิ่มแล้วปะเนี่ย คำสุดท้าย ปิดท้ายด้วย หมกถั่วแต้คำโตๆอืม ผักอะไรดีอืมเอานี่ดีกว่า อืม แซ่บแซ่บทุกอย่างก็แซ่บแซ่บแบบนัวๆนี่หอมอร่อย หอมปลาร้าหอมหงา หอมอ่าผักสมุนไพรบ้านเราเนี่ย ค่ะ วันนี้ก็ อิ่มแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ วัน ครั้งหน้าวันหน้านะคะวันที่มาดูว่าแม่ย่าจะทำอะไรให้ลูกสะใภ้กินแล้วก็ลูกสะใภ้ก็จะเอาอะไรมากินโชว์นะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อต่อไปนะคะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แล้วก็มาคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆจริงๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย